ไปต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผย ห้า กรกฎาคมนี้ รัฐบาลพร้อมส่งมอบกายอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดนครราชสีมาว่าวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ และปล่อยขบวนรถ เพื่อส่งมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการทั่วประเทศ ตามโครงการมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือคนพิการที่มีรายได้น้อย ประสบความเดือดร้อน เข้าไม่ถึงสิทธิและสวัสดิการ ให้ได้รับกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมต่อความพิการของแต่ละบุคคลโดยรัฐบาลจะดำเนินการตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงสิ้นปี และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จะเร่งดำเนินการส่งมอบอุปกรณ์และกายอุปกรณ์ให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศ ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวได้มาจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และอุปกรณ์ที่นำมามอบให้กับพี่น้องคนพิการนั้น มีตั้งแต่ไม้เท้า รถโยก รถเข็น ไปจนถึงอุปกรณ์แขนเทียมหรือขาเทียมซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นหนึ่งในสิบโครงการที่กระทรวงพม.ได้ร่วมกับรัฐบาลดำเนินการในปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ นอกจากโครงการมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการกระทรวงพม.ยังมีโครงการสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนที่พักอาศัย ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากระบบราง บ้านมั่นคงเครือข่ายริมรางย่าโม ณ สหกรณ์เครือข่ายริมรางเมืองย่าโมจำกัด เทศบาลตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โครงการบ้านมั่นคงชนบทสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินปากช่อง หรือขอทช อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา